สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา เปิดบัญชี Exness กันนะครับ มาดูวิธีการเปิดบัญชีของ โบรกเกอร์ Exness นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่ www.9professionaltrader.blogspot.com ก่อนนะครับ เข้าไปแล้วก็ไปหาคำว่า เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อยู่ด้านข้าง Exness.com นะครับ Exness นะครับเราก็กดเลย ถ้ากดลิงก์จาก 9professionaltrader มันจะเป็น ลิงก์ referral ของเรานะครับ เป็นลิงก์สมัครต่อ ถ้าสมัครต่อจากเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วย เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากได้ค่าคอมมิชชั่นก็ไปกดลิงก์ที่เว็บของเรานะครับ หรือไม่ถ้าไม่ได้กดก็ให้พิมพ์ที่ address bar นะครับ exness.com/a/4614 เมื่อเข้ามาที่โบรกเกอร์ Exness แล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง หาคำว่า Trading Account ครับ แล้วก็กดคำว่า Trading Account จากนั้นก็จะมาที่ Account Registration นะครับ Account Registration มีให้เลือก 3 แบบนะครับ Account แบบ Cent แล้วก็แบบ Mini Account แล้วก็แบบ Classic Account Account แบบ Cent นะครับ จะ มีเงินลงทุนต่ำสุดที่ 1S คือเราสามารถฝากเงินต่ำสุดได้ 1S 1 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Mini Account เราสามารถฝากเงินได้ต่ำสุด 10 ดอลลาร์ Classic Account ฝากเงินต่ำสุด 5,000 ดอลลาร์ Leverage 1 ต่อ 1,000 เท่ากันหมดนะครับ แล้วก็ Deposit โดยใช้ Wire e-currency ก็คือใช้ e-currency พวก LR WM ได้ครับ แล้วก็ Deposit โดยใช้ Wire Transfer ก็คือโอนเงินจากแบงก์ ได้นะครับ Spread เริ่มต้นที่ 0.7 pip นะครับ แต่ Spread ของบัญชีคลาสสิกนี้จะเริ่มต้นที่ 0.4 เราก็มาลองอ่านรายละเอียดกันนะครับ เมื่ออ่านรายละเอียดเสร็จก็ ให้คลิกที่ Account ได้เลยครับ Open Account ว่าเราจะเลือก Account ไหน ผมแนะนำนะครับ ถ้าทุนต่ำกว่า 10S ให้เปิด Account Cent Account แต่ถ้าทุน สูงกว่า 50S 50 ดอลลาร์นะครับ ให้เปิด Mini Account Mini Account จะเทรดต่ำสุดที่ 10 ดอลลาร์ 0.01 ล็อต เมื่อเปิดเข้ามาที่ Account Registration แล้ว เราก็จะมาใส่รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเรานะครับ สมัครลงไป อันแรกก็เลือกอันแรกเลยนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ โทษทีนะครับ middle name ไม่ต้องมีก็ได้ครับ ใส่นามสกุลครับ อีเมล ใส่เบอร์โทรนะครับ ประเทศไทยนะครับ เมือง เป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนของเราก็ได้ครับ อันนี้ใส่ address นะครับ ใส่ที่อยู่บ้านเลขที่นะครับ แล้วก็ใส่ zip code นะครับ รหัสไปรษณีย์ Leverage มีให้เลือกตั้งแต่ 1 ต่อ 2 ถึง 1 ต่อ 1,000 นะครับ Leverage สูงๆ ก็คือเราจะใช้ Use Margin เยอะ Leverage ต่ำๆ เราก็จะใช้ โทษทีครับ Leverage สูงๆ ใช้ Use Margin น้อย Leverage ต่ำๆ เราจะใช้ Use Margin เยอะ อย่าง Leverage 1 ต่อ 100 นี่ก็คือเหมือนที่เราเทรดใน Market Diva ครับ ถ้าเราเทรด 100 ดอลเราก็ต้องใช้ Use Margin 100 ดอลแต่ถ้าเราเลือก 1 ต่อ 1,000 ถ้าเราเทรด 100 ดอลเราจะใช้ Use Margin แค่ประมาณ 10-20 ดอลนะครับ Account Currency ก็เลือก USD United States Dollar นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรที่เห็นด้านบนนะครับ จากนั้นก็กด next ครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะไปเอา activation code ครับที่ได้จากอีเมลนะครับ ก็ไปเปิด Gmail นะครับ เมื่อกี้ผมสมัคร Gmail ไป มาแล้วครับจดหมาย แล้วก็ Copy ตัวนี้เลยครับไป แล้วก็ไปวาง จากนั้นก็ทางโบรกเกอร์จะส่ง Activation Code ไปทางมือถือของเรานะครับ ให้เราไปเอาโค้ดนั้นมาใส่2151028 เราก็กด next ครับ ถ้าไม่ได้รับโค้ดเรากด resend SMS อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ เราก็เลือกที่อันแรกนะครับ แล้วก็คลิก next จากนั้นก็กำหนด password ครับ ถ้าใครขี้เกียจกำหนด password ก็กด generate password ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ขี้เกียจก็ใส่ password ไปครับ งั้นผม generate password ดีกว่า ครับก็ได้ password มาแล้ว ก็ได้ phone password มาได้ investor password มาแล้วครับ แล้วก็กด next ครับพอเรากด next เสร็จแล้วทีนี้มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเราเปิดบัญชีอะไร ผมเปิดบัญชี mini account ทีนี้เราก็มาดาวน์โหลด MT4 กันนะครับ ก็กดเลย ดาวน์โหลด MetaTrader 4 เมื่อกดขึ้นก็ Start Download เลยครับ Open ครับ แล้วก็ Next ครับ Next คลิก I agree ครับ แล้วก็ Next ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์เหมือนผมก็ได้ เพราะว่าผมลงไว้แล้ว เดี๋ยวมันจะไปซ้ำไฟล์เดิมครับ ผมเลยต้องใส่รายละเอียดไปอีก สำหรับคนที่ดาวน์โหลดโปรแกรมลงใหม่ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ คลิก next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ได้โปรแกรม MT4 มาแล้ว รอนิดนึงครับ รอโปรแกรม โอเคครับ โปรแกรมขึ้นมาแล้วครับ เมื่อโปรแกรมขึ้นมาแล้วเราก็ไปเอารหัสแล้วก็ password ของเรามาใส่ แล้วเราก็ล็อกอินนะครับ รหัสกับ password ผม อยู่ใน Gmail ก็จะไปเปิด Gmail ตัวนี้ครับ ตรงนี้คือล็อกอินนะครับ เราก็เอาไปใส่ ตรงนี้ครับช่องนี้ แล้วก็ไปเอา password เอา Account Password นะครับ แล้วก็มาใส่ครับ แล้วก็เลือก Exness Real นะครับ แล้วก็ Login ดูที่ช่อง Connect ด้านขวามือล่างนะครับ มันจะขึ้นตัวเลข เราก็มาดูที่เทรดครับ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้ว ล็อกอินเสร็จแล้ว เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ เราก็เลือก New Chart จากนั้นก็เลือกค่าเงินนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ เราก็เปิดบัญชี Exness ได้แล้วครับ แล้วก็มีโปรแกรม MT4 เอาไว้สำหรับเทรด เดี๋ยว วิดีโอหน้าเราจะมาสอนวิธีการใช้ MT4 กันนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ